มายัง โอเค ครับ สวัสดีครับบิ๊กจอนนะครับ สมบัติชุ่มกระแสนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่เก้าเดือนเจ็ดแล้วเลยกลางปีมาแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็วันนี้จริงๆเนี่ยนะครับก็ผมก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับสองอาทิตย์เนี้ยแทบจะไม่ได้แตะคลิปอะไรเลยนะครับ เนี่ยงานมันยุ่งนิดนึงนะครับ ทั้งเรื่องเอ่อทำใหม่กับงานเขาเรียกอะไรอะ งานติดตั้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องเอ่อราคาสินค้าขึ้นบางตัวนะส่วนใหญ่ละตอนนี้ก็คือเรื่องเครื่องทำอาหารแล้ว นะครับปั๊มน้ำจะอยู่นิ่งแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นราคาใหม่มานานแล้วเครื่องทำอาหารเนี่ย เอ่อ เขาเรียกอะไรอะไหล่มันหมดแล้ว ตอนนี้สั่งใหม่มาเนี่ยนะครับราคาขึ้นมากนะครับ ก็บางตัวขึ้นนะครับก็เดี๋ยวผมอะ จะค่อยๆ <coughs> อธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับ ก็จะมีเรื่องงานเรื่องเกี่ยวกับงานสั่งทำนะครับ คือถ้าเป็นงานเกี่ยวกับพวกเครื่องแปรรูปอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องถังผสมเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น งานสั่งทำเนี่ยราคามันจะสูงนะฮะอันนี้ผมต้องต้องแนะนำให้ให้ให้ลูกค้าเข้าใจบ้างนะครับเพราะว่างานตามใจคุณเนี่ยเราจะต้อง ทิ้งคนงานเป็นเดือนเลยนะครับคนสองคนต้องมีนะครับค่าใช้จ่ายมันเลยสูง นะครับ แต่ถ้าเป็นงานที่เราทำเป็นบล็อกเดิมๆแล้วเนี่ยพวกนี้จะไม่สูงจะราคามาตรฐานเลย คือพองานสั่งทำขึ้นมาบางทีลูกค้าถามบอกว่าเอ้ยทำไมมันแพงจัง ก็คือ ต้องเข้าใจอย่างนะครับพอทำตามใจคุณแล้ว นะครับ ทำแบบที่คุณต้องการแล้วทำได้ทำได้นะครับแต่ว่าค่าแรงคนงานกับค่าสินวัตถุดิบที่ว่าจะต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ใช่บล็อกเดิมอ่ะต้องไปสั่งเขาออกแบบเป็น ซี เอ็น ซี ต้องตัด คือมันเสียเวลานะครับ แล้วก็มาเชื่อมมัน เขาเรียกถ้าเป็นภาษาช่างอ่ะเขาเรียก จิกนะครับจิก ภาษาช่างก็คือมันจะมีจิกของมันนะครับ ถ้าทำตามแบบเดิมแล้วมันอยู่ในจิกเนี่ยมันง่ายแต่พอสั่งทำเมื่อไหร่มันต้องสร้างจิกใหม่ นะครับหรือภาษานั่นเขาเรียกว่าโมนนะครับทำใหม่หมดเลย นะครับต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับราคามันถึงได้สูง ก็เดี๋ยวผมอ่ะ จะพาตอนนี้เที่ยงพอดี พนักงานพักเที่ยงมันก็จะเงียบหน่อยนะครับถึงใช้มีเวลาทำคลิปบางครั้งเนี่ยตอนเที่ยงผมไม่อยู่มันก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะครับใจก็อยากจะ ถ่ายทำทุกวันเสาร์นะครับมาดูงานดูอะไรของเรานะครับแต่เสาร์ที่แล้วไม่ได้ทำแน่นอน ก็เดี๋ยว ออกมาชมงานนะครับ ก็มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับสินค้าใหม่ๆมีอะไรบ้างนะครับ โอเคไปเดินตามผมมา โอเคก็ออกมาข้างนอกแล้วนะครับออกมาที่ข้างหน้า อันนี้เป็นสาขาสองนะครับเพราะตอนนี้สาขาหนึ่งเนี่ย ก็ไว้เก็บของกับที่พักพนักงานอย่างเดียวจะไม่จะไม่ได้ ทำอะไรมากมายแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ระบบงานที่เราวางไว้ใหม่เมื่อปลายปีที่แล้ว ว่าจะเป็นปั๊มน้ำนะครับหรือว่าอะไรตอนนี้ผลิตทันออกมาแล้วลูกค้าไม่ได้รอเหมือนเมื่อก่อนไม่โดนด่าเหมือนปีที่แล้วแล้วนะครับตอนนี้ทำอะไรเหลือเฟือแล้วเพราะว่าใช้ระบบ คือเราไม่มีเครื่องนะครับเราไม่มีเครื่องทันสมัย ซี เอ็น ซี คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับเราก็ให้ที่อื่นทำเลย มันจะง่ายกว่านะครับก็ ไอ้ระบบเก่าๆที่เรามีอยู่ก็ เอาออกไปเลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับสินค้าใหม่นะครับ มาดูหน่อยใกล้ๆเดี๋ยวผมจะมีเวลาต่อเนี่ยนะครับเขาเรียกเป็นปั๊ม เอ่อ stage ตั้งนะครับ ปั๊ม stage สำหรับเอ่อคนที่ ส่งน้ำใช้ไฟสองสายนะครับแล้วก็ส่งน้ำขึ้นเขา นะครับขึ้นขึ้นไปเก็บบนแท้งที่ว่าความสูงอยู่ระยะแนวตั้งเนี่ยมันมีตั้งแต่ สี่สิบ เมตรจนถึงเอ่อหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เมตรนะครับ ใช้ไฟสองสายได้นะครับ เขาเรียกเป็น bypass stage นะครับสั่งตอนนี้สั่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบอีกไม่นานนี้แหละสสำหรับที่ลูกค้าเนี่ยที่แบบว่า ต้องการดันน้ำขึ้นเขานะครับ ที่ว่าใช้ท่อแค่ประมาณหนึ่งนิ้วนิ้วครึ่ง อยู่ประมาณนี้นะครับนิ้วครึ่งอ่ะกำลังดีหนึ่งนิ้วผมว่ามันเล็กไปนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งนิ้วสองเนี่ยใช้ได้นะครับเอาน้ำขึ้นไปอยู่บนเขาค่อยๆเติมเข้าไปนะครับแต่พอไม่พออีกเรื่องนะเพราะน้ำมันขึ้นไปบนเขามันน้อยอยู่แล้วนะครับ เอ่อยังไม่ได้ดูสเปคอะไรดีเท่าไหร่ว่าได้น้ำกี่ลิตรต่อนาทีแต่ว่าตัวนี้ก็พอสมควรเรื่องดันน้ำขึ้นเขาได้แน่นะครับ หรือว่าเอาไปใช้เป็นระบบ auto เขาเรียกอะไรอะ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ต้องการแรงดันมันจะต้องมีถัง pressure อีกหนึ่งใบนะครับเดี๋ยวเราจะต่อให้ให้ให้ลูกค้าไปซื้อเป็นชุดเลยแต่ก็ยังแพงนะครับชุดนี้ก็ต้องมีประมาณถ้าถ้ามีถัง pressure ด้วยต้องมี ห้าหกหมื่นแน่นอนนะครับ สำหรับงานเป็น โซลาร์เซลล์หรือ auto นะครับ ที่ว่าต้องการแบบว่าลดทีละจุดแต่ว่ามันไม่ได้เยอะนะอันนี้ต้องเข้าใจนะอย่างมากก็ ห้าหกสิบหัวต่อครั้งนะครับประมาณนะประมาณนะผมยังไม่รู้เดี๋ยวว่าต้องลองดูก่อนนะน้ำมันออกมาจาก เขาเรียกถังไดอะแฟมเท่าไหร่นะครับถัง pressure ถัง pressure เดี๋ยวไม่มีถัง pressure อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปให้ดูถัง pressure นะครับ ก็สินค้าที่จะขึ้นนะครับก็จะมีเครื่องบีบอ้อย อันนี้เครื่องเตา เขาเรียกอะไร เราทำพิซซ่าทำสเต็กนะครับสินค้าใหม่สินค้าใหม่กำลังเดี๋ยวจะไปทดสอบอยู่ตอนบ่ายเนี้ย ไปปาร์ตี้ที่ บ้านพี่เขาก็จะทดสอบในตัวด้วยนะครับ เครื่องบีบอ้อยระบบสองระบบตอนนี้ของไอ้ตรงนี้เนี่ย ผมก็ไม่มีเวลาประกอบเท่าไหร่นะก็เลยน้อยแต่มันจะอยู่ที่นู่นเยอะปะเดี๋ยวเดินออกไปข้างนอกกัน อันนี้ก็เป็นหน้าร้านนะครับ <coughs> อันนี้มาจากเอ่อทางซอยวัดลาดประดุกทางนี้มาจากอำเภอไทรน้อยนะครับ วิ่งเราอยู่กลางๆ อันนี้ก็จะเป็นโรงถ้าใครเคยมานะครับก็จะเห็นนะครับว่าเราก็ ให้ลูกค้ามาดูของที่นี่แล้วสมัยก่อนเนี่ยลูกค้าประจำเนี่ย ที่ลูกค้าเก่าเนี่ย <laughs> ขับรถไปทางทางนู้นแค่คิดว่า เอ่อยังอยู่ทางนู้นนะครับแต่จริงๆเราทางนู้นเราปิดปิดแล้วไว้เก็บของอย่างเดียว ก็จะมีเนี่ยครับปั๊มสองใบพัดปั๊มหนึ่งใบพัดนะครับสี่ออกสี่ สามออกสาม สองใบพัดสามใบพัด ตัวเล็กตัวใหญ่มีครบนะครับอ่าตัวนี้หกนิ้ว อันนี้เป็นปั๊มดูดเลนนะ ขายดีอยู่นะครับ ลูกค้าเอาไปใช้เยอะอันนี้เครื่องบีบลูกชิ้น อันนี้เป็นปั๊มตัวใหญ่แล้วนะครับก็พองไปเยอะแล้ว พองไปเยอะแล้วครับ อันนี้คือปั๊มที่เวลามีปัญหานะครับ เราก็จะเคลมให้ลูกค้าเลย ยังไม่ได้มีเวลาทำใหม่ นะครับยังไม่มีเวลารื้อออกมาว่าเป็นอะไรส่วนใหญ่มันจะเป็นตามมดอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นนะฮะ ก็ลูกค้าแจ้งมาได้นะครับถ้ามันเป็นตามมดอย่างเงี้ยลูกค้าพยายามอุดแล้วมันไม่อยู่ ปั๊มแรงดันไม่ค่อยอยู่หรอกครับเป็นตามมดบางทีเราก็มองไม่เห็นนะครับต้องขอโทษทีลงหล่อหล่อมาไม่สนิท บางทีมันมันนิดเดียวอ่ะ น้ำมันก็พุ่งปี๊ดออกมาแล้วก็มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้ปั๊มสองใบพัดกลาง อันนั้นอันนั้นเป็นถัง pressure นะเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวจะมาใส่กับนู่นนะ ลูกใหญ่แล้ว นะครับห้าร้อยลิตรเนี่ยเดี๋ยวจะมาใส่กับไอ้ปั๊ม stage ตัวที่ดูตัวที่แรกนะครับ ปั๊ม stage สองสาย พวกนี้เราทำประจำนะครับไม่ต้องห่วงนะเครื่อง เครื่องเอ่อ คั้นกะทิผูกมะพร้าว เตาทองม้วนบดเนื้อ บีบอ้อยพวกนี้จะเป็นงานประจำอันนี้คืองานสั่งทำนะ อย่างที่ผมบอกนะครับงานสั่งทำเนี่ยราคามันต้องสูงเพราะว่ามันต้องใช้เวลา มันต้องทิ้งงานเนี่ยอย่างอย่างต่ำเนี่ยคนสองคนเนี่ยนะครับ อันนี้คืองานถังผสมนะครับเป็น ลูกค้าไปผสมเกลือนะครับ ไปผสมเกลือมันต้องใช้สแตนเลส สามหนึ่งหก แพงมากนะแผ่นแผ่นเดียวเนี่ย เกือบสี่หมื่นบาท ชุดนี้แสนกว่าเกือบสองแสนนะ อันนี้เป็นเครื่องทำไส้เดือน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ร่อนไส้เดือน <coughs> ร่อนเอาเอาขี้ไส้เดือนมาแล้วเอาให้ให้ไส้เดือนยังอยู่ออกมาด้านนี้ ร่อนเอานี่ออกก็ใช้สแตนเลสหนานะครับเพราะว่ามันมีกรดพอสมควร นะครับ เนี่ยพันกันหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูงานถังผสมระวังระวัง โอเค อันนี้เป็นงานถังผสมนะครับ เป็นเหล็กนะครับตัวพระเอกของเราเหมือนกัน ช่วงนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะ เพราะว่า งานปั๊มน้ำมันเยอะ อุ้ย ครับ ก็เนี่ยนะครับเป็นปั๊มที่เราจะต่อเตรียมส่งลูกค้าหมดนะครับ ทางน้ำเนี่ยเดี๋ยว ไปสุราษฎร์นะครับงานตัวใหญ่นะครับหกสูบ แล้วก็เนี่ยครับ นั่งหลบมุมเด็กๆพักเที่ยงกันอยู่อันนี้เป็นเครื่องที่ลูกค้า จากชุมพรนะ ให้บิว นะครับบิวเครื่องใหม่ นะครับ บิวเครื่องใหม่หมายความว่าเออก็เพิ่มจากราคาเก่าไปประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ ที่เราขายอยู่ประจำ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยววันตอนนี้ก็เหลือ แค่ คาปาเกนอะไรต่างๆประกอบสตาร์ทเครื่อง นะครับเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัว อีซูมังกรเหมือนกัน อ๋อไม่ใช่อันนี้ใช่ สี่ เจ บี เหรออ๋อมังกรมังกร มังกรเหมือนกัน นะครับ มังกรบิวแบบ โหดๆ <laughs> บิวแบบเต็มที่ ราคามันก็จะสูงนะครับ อันนี้เป็นโตต้าตัวพระเอกเรานะครับเพิ่งได้มาสามตัวนะ ยังเหลืออีกสองตัวรีบจองเข้ามานะครับสภาพดีอันนี้ให้ดูตั้งแต่สภาพเลยนะครับว่าเรายังไม่ได้ จะได้รู้ว่าเราเอามาสภาพดีแค่ไหนยังไม่ได้ล้างนะ นะครับ คือถ้าตัวเน่าๆมาผมก็ไม่เอาเหมือนกันมันซ่อมยากนะพนักงานผมก็เหนื่อย นะครับเหนื่อยก็คือเวลามันรื้อมันทำอะไรมันยากอย่างเงี้ย โอเคผมดูแล้วสภาพสมบูรณ์ ก็ซื้อนะครับ เพราะว่าไดเดยมันเป็นลูกใหม่หมดนะอย่างเงี้ยนะครับ ไดลูกใหม่ท่อใหม่เหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกนะหม้อน้ำใหม่ เนี่ยพัดลมใหม่ แบตเตอรี่ของ Panasonic นะครับ ชุดชุด ตัดไฟเหมือนกันทุกทุกรุ่นนะครับก็คือ ร้อนเกิน เก้าสิบห้า เมื่อไหร่มันหยุดการทำงานช่วยไม่ให้เครื่องคุณพังนะครับ เนี่ยครับคือตัวที่เราดังทุกวันนี้เพราะว่า เราใส่ระบบนี้วัดชั่วโมงด้วยหกสิบชั่วโมงก็คอยเปลี่ยนจะรู้เลยนะครับเหมือนแบบคุณทำงานโรงงานเลยนะครับเอ้ยเหมือนกับระบบที่เราใช้งานโรงงานเลยตัวนั้นเป็นเครื่อง อีซู ตัวใหม่นะครับเครื่องใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
กำลังนอน
<laughs> นอนไม่ได้นอนไปพอแล้วพอแล้วลูกน้องผมนอนอยู่ โอเคมาหันมาทางนี้ อ่ะทีนี้มาดูตัวหกสูบนะครับ หกสูบเนี่ยลูกค้าเนี่ย เอ่อสั่งผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมชอบเป็นฮีโน่นะ ผมก็จะเชียร์เป็นฮีโน่เพราะว่าผมหาอะไหล่ง่ายมาก อะไหล่ลูกค้าก็หาง่ายอย่างวาล์วน้องวาล์วน้ำเสียอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเนี่ย วาล์วน้ำก็สั่งปุ๊บก็มีเลยไม่ต้องไปวิ่งหาให้เหนื่อยนะครับ คือฮีโน่นี่ต้องยอมรับบ้านเรานะครับถ้าเป็นเครื่องใหญ่นะหกสูบนะ มันหาอะไรง่ายจริงๆนะครับตรงนี้ก็ใส่กับปั๊มแปดนิ้วตัวใหญ่เดี๋ยวจะไปเป็นลงเป็นแพลอยน้ำนะครับ ก็ เนี่ยมันครบอย่างเงี้ยสภาพดีมากนะครับชั่วโมงการทำงานเนี่ย ตัวนี้มันอยู่มันมาแค่ เออเขาว่าประมาณแค่ไม่ไม่กี่ร้อยชั่วโมงประมาณ สามสี่ร้อย ชั่วโมงเองมันมันอยู่ในเครื่องปั่นไฟแล้วเรามาแต่งให้รอบมันดีขึ้นมาแต่งปั๊มนะครับให้รอบมันเกิน หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้ก็เครื่องใหม่เดี๋ยวจะทำให้ลูกค้าเพิ่งมาจำมาเมื่อเมื่อสองวันก่อนมั้ง เครื่องก็หิ้วแล้วเดี๋ยวเตรียมรื้อปะเก็นอ่างอะไรเปลี่ยนนะนะครับคือบางตัวเนี่ยมันพลาดต้องขอโทษบ้างนะครับบางแต่มาส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องเล็กๆนะครับไม่ได้แบบว่าเครื่องหลวมเครื่องอะไรไม่เคยเจอนะครับส่วนใหญ่มันจะน้ำมันซึม หรือว่า มีน้ำมันซึมมีอะไรอย่างเงี้ยมันคือบางที่เนี่ยผมก็มองไม่เห็นลูกน้องก็พยายามดูทุกอย่างนะครับเพราะลองบางทีลองน้ำทิ้งเนี่ย สองชั่วโมงนะครับ พอลองตัวเปล่าเนี่ยมันเหมือนกับแบบเราเราเราไม่ได้ไปโหลดน้ำหนักขึ้นเขาหรืออะไรเนี่ยบางครั้งมันไม่รู้แต่ส่วนใหญ่นะปั๊มตัวใหญ่ๆเนี่ยลูกค้าซื้อเราไปนะครับเราก็จะแจ้งเสมอนะครับว่าถ้าปั๊มใหญ่กับเครื่องยนต์เนี่ย เวลา สตาร์ทเครื่องอ่ะอย่าต้องคอย หลีมันลงระดับเครื่องนะครับก่อนสตาร์ทก็คือรอบมันต่ำแล้วพอเราสตาร์ทแล้วค่อยๆเติมคันเร่งขึ้นไปนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำเพราะส่วนใหญ่ซื้อปั๊มใหญ่ไปเนี่ย ปริมาณน้ำในท่อมันหนักอยู่แล้วมันเยอะอยู่แล้วเพราะท่อหกนิ้วกันทั้งนั้นนะครับหกนิ้วสี่นิ้วกันทั้งนั้น นะครับก็ อยากให้ทุกท่านนะครับเอ่อ เข้าใจในหลักการทำงานของเครื่องยนต์ด้วยนะครับที่ซื้อเราไปแล้วนะแต่เราก็พยายามบอกนะครับ พยายามบอกเอ่อให้ให้ลูกค้าเข้าใจนะครับเตือนพนักเอ่อลูกน้อง ของท่านด้วยนะครับเวลาปั๊มใหญ่เราต้องค่อยๆเติมคันเร่ง อย่าคาคันเร่งเวลาดับอย่าสตาร์ทตอน อย่าสตาร์ทตอนเครื่องยนต์เร่งรอบสูงอยู่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมั้งก็มีไอ้เครื่องจีนที่กำลังเอาเข้ามาใส่กับปั๊มหกนิ้วให้ราคาถูกอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็กับพวกนี้สี่หมื่นกว่าบาท นะครับ มีลองเป็นเป็นเครื่องยี่สิบสี่แรงกุญแจเหมือนกันนะเป็นกุญแจสตาร์ทเหมือนกัน นะครับอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวจะจะใส่กับปั๊มหกนิ้ว สำหรับลูกค้าที่เป็นเอ่อ เขาเรียก ถ่ายน้ำถ่ายราคามันไม่แพงมากนะครับราคาไม่แพงมากเพราะว่าถ้าเป็นเครื่อง เครื่องเอ่อใหญ่ๆมันก็บางครั้งมันเกินกำลังลูกค้าไปนะครับก็จะมีให้ลูกค้าเลือกนะครับ โอเคก็ มีมอเตอร์นะครับในงานมอเตอร์เดี๋ยวดูมาดูงานมอเตอร์มันลืมนั่นไป งานมอเตอร์นะครับ งานมอเตอร์สามสิบแรง ตัวฮอตนะครับ สองตัวนี้ ก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีเจ้าของแล้ว สองตัวนี้นะครับ เขาเรียกมีมีคู่เรียบร้อยแล้วครับ มีคู่เรียบร้อยแล้วทางทางที่ว่าแรกๆผมว่าจะเอาเอามาต่อทิ้งไว้เพราะว่าเวลาถ้าเกิดงานเครื่องยนต์มาเยอะ ตู้ไฟก็ทำไว้นู่นแล้วครับประหยัดจริงใช้ได้แรงจริงนะครับ อย่างอย่างที่แก่งกระจานที่เราไปเปลี่ยนมาเนี่ยนะครับที่แรกๆอ่ะถ้าดูในคลิปเนี่ยนะครับ อากาศมันเข้ามาในท่อเยอะนะครับก็เราก็ไปทำให้ลูกค้าสบายใจนะครับ เปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับ เปลี่ยนปั๊มใหม่แล้วก็ตัดแอร์แวร์ทิ้ง เลยสองสองตัวเลยตอนนี้น้ำขึ้นเต็มท่อแล้วนะครับดีเลยท่อระเบิดเรียบร้อย <laughs> ท่อแตกเลยเดี๋ยวพี่พี่หนุ่มเขาจะซ่อมเอง นะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจเรานะครับเราดูแลให้นะครับลูกค้าอย่างเจ้าไหนอย่างเงี้ยอย่างเรื่องเครื่องยนต์อย่างเงี้ยนะครับ เอ่อถ้ามันมีปัญหาตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะมีเลยนะครับ เราต้องคอยดูแลเขานะครับ ว่าอย่าอย่าเอ่อเรื่องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเรื่องหม้อน้ำนะครับเพราะว่า มันก็คือเป็นจุดที่ต้องทำมาหากินตลอดนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันครับผมการันตีได้เลยเพราะว่าผมเช็คลูกค้ามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อเครื่องพวกนี้ เครื่องพวกนี้ ที่เราต่อพอมันแมทเครื่องยนต์กับปั๊มมันแมทกัน นะครับเติมรอบอยู่ประมาณ พันห้า พันหกร้อย เนี่ยน้ำมันไม่เคยเกินสามลิตรนะครับ เท่ากับที่เช็คลูกค้ามานะครับที่เราส่งไปทั้งหมดลูกค้า happy แล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ เอ่อช่วยบอกต่อ เพราะว่าตอนนี้ผมภูมิใจอย่างหนึ่งหมายความว่าทั้งลูกค้าเก่าก็มาซื้อของเราใหม่ นะครับทั้งลูกค้าใหม่ที่แนะบอกว่า ลูกค้าเอ่อเก่าแนะนำให้มาซื้อเรา ลูกค้าของเรานะครับลูกค้าเก่าเราและแนะนำให้เรามาซื้อของเราคือทุกวันนี้ที่เราอยู่ได้เพราะว่าปากต่อปากจริงๆส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นลูกค้าที่แนะนำกันมานะครับ เราก็ ดูแลลูกค้าให้ถึงที่สุดนะครับเอาให้ที่สุด อย่างมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างบางบางทีเนี่ยเราไม่ทราบจริงๆนะครับว่า มันอาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรเราเปลี่ยนอะไรให้เลยอย่างเมื่อเร็วๆเนี้ย นะครับไปส่งที่ขอนแก่น นะครับ เอ่อตรงช่วง ที่ถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับมันมันมันอาจจะ คือเครื่องเก่านะต้องเข้าใจอย่างนะครับ มันอาจจะแบบเป็นเป็นตะเข็บมันอาจจะซึมหรืออะไรเงี้ย เราก็ลูกค้าโทรมาบอกเราเราก็เปลี่ยนเราส่งแข้งไปเลยนะครับแล้วก็ส่งปากเกนไปให้บอกเออเนี่ยผมส่งของใหม่ไปเลยนะครับ ลูกค้าโอเค happy เลยครับเราก็ ก็คือถ้าเราอย่างเงี้ยมันมันเราก็มองไม่เห็นบางทีพอไปอยู่หน้างานแล้วนะครับ แล้วมันออกอาการนะครับ เอ่อใช้ไปซื้อไปสักเดือนได้แล้วมั้งเดือนหนึ่งแล้วมันก็เพิ่งแบบมันซึมซึมออกมาเราก็ดูแล้วอย่าเออเราเปลี่ยนแข้งใหม่เลยดีกว่าเรามันอะไรพวกนี้มันก็มีอยู่นะครับก็เอาแข้งพื้นเนี่ยแข้งก็คือ แข้งน้ำมันเครื่องอะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยตัวเนี้ยอย่างเงี้ย อ่ะเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยก็คือตัวเนี้ย เนี่ยมันซึมตรงนี้เลยเนี่ย เรามองไม่เห็นเราไม่รู้อะครับมันแตก นะครับ พอลูกค้าบอกมานะครับแจ้งมาถ่ายรูปมา เราก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมส่งแข้งใหม่ไปให้เลยเราก็ส่งแข้งใหม่ไปกับ ปะเกนไปให้ใหม่เลยนะครับอย่างตัวเนี้ยเดี๋ยวทางลูกน้องผมก็ล้างเครื่องถอดค่อยๆถอดออกมาแล้ว เปลี่ยนบางบางตัวที่เปลี่ยนนะเปลี่ยนที่เท่าที่ได้ซีลคอหน้าซีลคอหลัง นะครับแล้วก็พวกซีลอะไรพวกนี้แต่พวกนี้ไม่ได้รื้อไม่เหมือนตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกนั้นพวกนั้นรื้อนะครับ อย่างพวกนั้นรื้อถ้าลูกค้าสู้ราคาก็เพิ่มอีกประมาณ สองหมื่น บาทพวกนั้นนะรื้อหมดเลย นะครับเหมือนเครื่องโอเวอร์ฮอลใหม่เลยนะครับ ถ้าแบบนี้เราก็ทำแค่พออยู่ได้นะครับแค่พอ ไม่ใช่แค่พออยู่ได้แค่แค่ แค่ดูแล้วมันไม่มีอะไรซึมนะครับ แค่ดูแล้วว่ามันไม่มีไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มีอะไรออกมานะครับบางตัวมีบ้างนิดๆหน่อยๆก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับเพราะเราไม่ได้รื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เราพูดตรงๆนะครับผมพูดตรงนะครับก็อยากให้ลูกค้ารู้ว่าเนี่ยเราก็บริการช่วยอย่างเงี้ยถ้าถ้าเอาซื้อเครื่องเราไปแล้วมันเจอปัญหา นะครับ ก็ต้องนานแล้วนะครับคลิป ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนบิ๊กจอร์ดนะครับกับทีมงานก็ จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ทั้งสาขาชุมพรแล้วก็สาขาจันทบุรีตอนนี้สาขาจันทบุรีก็มีลูกค้าวิ่งเข้าไปดูของเยอะนะครับบางทีโทรมาหาผม ผมก็จะบอกว่า เอ่อไปที่เอ่อบ้านจันเขมนะอำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับชื่อร้านเอ่อสปาย กิฟต์ช็อปนะครับ บิ๊กจ๊อดสาขาสี่ก็ได้นะครับเราใช่ไหม เราพิมพ์ว่าอะไรบิ๊กจ๊อด อ่าบิ๊กจ๊อดจันทบุรีเข้าไปใน Google ก็คือบิ๊กจ๊อดจันทบุรีนะครับไปดูแต่ว่าของยังลงไม่เยอะนะครับเพราะว่า ต้องต้องเข้าใจอย่างน้องเอ่อน้องที่เขาเป็นดูแลเขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาไม่เคยงานพวกนี้นะครับ เอ่อไม่เหมือนกับทางชุมพรช่างสิงห์ไปอยู่นะเขาความชำนาญก็อยู่กับผมมานานแล้วเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ ตรงเนี้ยก็คือมันเหมือนกับแบบว่า เราอะ จะต้อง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  เอ่อดูแลลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าทางนู้นเนี่ยส่วนใหญ่ให้โทรมาหาแล้วเราก็ให้ไปดู แต่ว่าเครื่องยนต์ยังยังไม่กล้าลงเต็ม steam นะครับกลัวหนึ่งเขาไม่มีคนยกด้วยมันหนัก นะครับมันหนักคือเอาไปแล้ว ลูกค้าจะลำบาก เพราะว่าที่นู่น ยังไม่มีคนยกขึ้นเลยขึ้นรถเลย นะครับคนงานยังยังยังไม่มีนะครับ ก็เราต้องดูหลายๆเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามันเข้าที่แล้วใช้เวลาสักพักหนึ่งมันไม่ไม่เร็วเหมือนชุมพรว่าชุมพรเร็วเพราะว่าช่างสิงห์ไปอยู่แล้วก็มีป๋าเทพมีอะไรที่ช่วยดูแลกันด้วยนะครับช่างเทพมีช่างโอ๊ต อะไรต่างๆหลายคนนะครับในชุมพรเนี่ยนะครับที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยมาช่วยกันดูแลทางนู้นมีปัญหาอะไรเขาก็จะปรึกษาช่างเทพช่างโอ๊ตช่างอะไรต่างๆหลายคนเลยผมไม่ได้เอ่ยชื่อนี่ผมบางทีผมจำไม่ได้ต้องขอโทษนะนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ บิ๊กจ๊อดนะครับ โอเคสวัสดีครับ